สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ในช่วงของดาวพฤหัส ย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ แล้วก็จะอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ คำพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สองหกสี่สอง ค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ ของชาวพี่เมษนะคะ แล้วก็ชาวพี่พฤษภแล้วก็ชาวพี่มิถุนนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ลัคนาราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ พี่เมษนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเรื่องงานของพี่เมษจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่กลับมาส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนให้พี่เมษมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ ความคิดความอ่านแล้วก็ ข้อมูลต่างๆที่ได้รับสำหรับพี่เมษในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะ ทำให้พี่เมษมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของงานค่ะ ใครต้องการสอบเข้ารับราชการหรือสอบเข้าเรียนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสอบผ่านและสอบได้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของงานบางคนนะคะ อยู่ในช่วงของการ ช่วงที่ผ่านมาก็คือคิดที่จะทำนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ ก็คือแบบเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าในช่วงของ ดาวพฤหัสอยู่ราศีมังกรนะคะ ทำให้พี่เมษนะคะ ได้ลงมือทำและลงมือปฏิบัตินะคะ ก็ถือว่าได้เริ่มทำงานแล้วก็งานก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ สำหรับพี่เมษในเรื่องของงาน อ่า แล้วก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พี่เมษก็จะเริ่มมีความสุขด้วยนะคะ ก็อยากแต่สิ่งสำคัญอยากให้พี่เมษบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีนะคะ เพราะบางครั้งก็การเงินอาจจะรั่วไหลนะคะ ถ้าเรายังคุมการเงินไม่ดีการเงินรั่วไหลได้ก็อาจจะ ทำให้ พี่เมษต้องลงทุนเยอะกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นควรบริหารจัดการด้านการเงินให้รอบคอบนะคะ สำหรับพี่เมษในเรื่องของงาน แต่งานก็ถือว่ามั่นคงผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือก็บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่เมษในช่วงของดาวพฤหัสเข้มแข็งและอยู่ในราศีมังกรค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ พี่พฤษภนะคะในช่วงนี้นะคะก็จากเมื่อก่อนนะคะก็จะคิดอะไรไม่ค่อยออกสมองมึนๆงงๆนะคะก็ในช่วงของดาวพฤหัสอยู่ราศีมังกรนะคะพี่พฤษภเริ่มคิดอะไรออกนะคะแล้วก็เริ่มมองอะไรชัดเจนขึ้นนะคะผู้ใหญ่ก็กลับมาเริ่มกลับมาส่งเสริมหรือสนับสนุนคุณนะคะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้นะคะแล้วก็บางครั้งคุณก็สามารถที่จะไปหาโอกาสให้ตัวเองได้ด้วยนะคะ ค่ะ บางท่านก็มีโชคลาภมีโอกาสดีๆนะคะใครต้องการซื้อรถนะคะก็มีโอกาสได้รถเดินการเดินทางติดต่อสื่อสารต่างๆก็ประสบความสำเร็จนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับพี่ พฤษภในเรื่อง ของแนวคิดแล้วก็ ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะแล้วในเรื่องของโชคลาภค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับพี่พฤษภในเรื่องนี้นะคะ ค่ะ แต่สิ่งสำคัญนะคะก็อยากให้พี่พฤษภดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะมีโอกาสที่พี่พฤษภจะป่วยในช่วงนี้นะคะ ค่ะทีนี้เราก็มาดูกันต่อ ใน กันต่อ ในเรื่องของลัคนาราศีเมถุนนะคะหรือผู้ที่เกิดวันที่สิบหกมิถุนายนถึงวันที่สิบห้า สิงหากันยาเอ้ยกรกฎาคมนะคะ ค่ะ พี่เมถุนนะคะผู้ที่เกิดวันที่สิบหกมิถุนายนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมก็คือในช่วงนี้นะคะพี่เมถุนก็จะต้องจะอยู่ในช่วงของคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะแล้วก็ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะก็อยากให้พี่เมถุนมีสติในการดำเนินชีวิตให้มากนะคะแล้วก็มีเวลถ้ามีเวลาก็อยากให้พี่ เมถุนไปใช้เวลาอยู่กับผู้ใหญ่นะคะก็จะได้ดูแลผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะป่วยหรือสูญเสียผู้ใหญ่ด้วยนะคะดังนั้นถ้าพี่เมถุนมีเวลาก็อยากให้พี่เมถุนไปใช้เวลากับคนที่เรารักนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะพี่เมถุนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานนะคะบางท่านมีเกณฑ์ออกจากงานย้ายงานหรือเดินทางเกี่ยวกับงานมากขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่มีงานใหม่รองรับนะคะก็อยากให้อดทนไม่อยากให้ใช้อารมณ์ในเรื่องของการออกจากงานในช่วงนี้นะคะ ค่ะก็อยากให้อดทนไปก่อนค่ะสำหรับคนที่ทำงานในลักษณะของหุ้นส่วนลงทุนร่วมหุ้นอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นช่วงที่แบบ หุ้นส่วนถอนทุนคืนหรือว่าเลิกจ้างหรือเลิกสัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้พี่เมถุนแบบ รู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่นะคะใครที่ทำงานในลักษณะนี้นะคะก็มีโอกาสก็ทำสัญญาอะไรให้เรียบร้อยให้รอบคอบนะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามมาแบบมีการยกเลิกกลางคันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เสียหายได้นะคะดังนั้นควรทำสัญญาทุกอย่างให้รอบคอบและให้เรียบร้อยจะได้ไม่มีปัญหาตามมาค่ะแต่ใครที่ทำงานเป็นโปรเจกต์หรือโครงการต่างๆนะคะก็มันจะอยู่ในช่วงของการ จบงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับท่านเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็ต่างประเทศช่วงนี้ก็ ถือว่ายังไปได้ไม่ค่อยมีปัญหาด้วยค่ะก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะความรักนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้ก็มีโอกาสเลิกลาหรือจบความสัมพันธ์นะคะก็ดังนั้นก็อยากให้คุณรักตัวเองเป็นหลักนะคะ ค่ะบางคนก็คนรักอาจจะป่วยช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้ดูแลคนรักให้ดีๆค่ะ แล้วก็ประคับประคองไปนะคะ ถ้าสามารถประคับประคองไปได้ให้ผ่านพ้นช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่มังกรก็ทำให้คุณความรักของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ค่ะ ค่ะคำพยากรณ์ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากสวัสดีค่ะ